วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำครับ ชื่อว่า UgPhone ครับ เป็นแอปจำลองเช่ามือถือบนระบบคลาวด์เพื่อนๆที่อยากจะปล่อยบอทฟาร์มเกมมือถือ แล้วกดออกจอมาดูหนังดู YouTube โดยที่ตัวเกมก็ยังบอทให้เราตลอดเวลานะครับ แถมเวลาเราบอทเราสามารถปิดมือถือและปิดคอม PC ได้อีกด้วยครับ บอทก็ยังทำงานต่อไปบนระบบคลาวด์ครับ เริ่มต้นเพียงวันละ 8 บาท คลิกดาวน์โหลดลิงก์ผ่านด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือใส่โค้ด AFK AFK จะได้รับเพชรเพิ่มมากกว่าปกติอีก 488 เพชรครับ เพชรก็สามารถนำเอาไปใช้ในการลดราคาได้ 35 บาทครับ หรือนำไปทดสอบเช่าจอฟรีๆได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับ
ผมไม่ดัง ผมก็เปิดสุดแล้วนะ อ้าว จริงวะเนี่ย เอาใหม่มา ลำโพงอยู่ใกล้ๆ ไม่หรอกมันมีจังหวะที่พี่นั่งห่างปะนั่งห่างไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพูดพึมพำพึมพำกับตัวเองอยู่ <laughs> ผมมีเยอะแต่ราคาไม่ดีไม่ขายหรอกครับ นั่นไง ตั้งไว้เลยคุณเบียร์ตั้งสูงสุดเลย <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่น วันก่อนผมก็ขายเกตลิฟต์เหมาหมด โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมมันขาดตลาดอย่างเงี้ย หมาผมไม่ได้เติบโตเลยเนี่ยนะ เนี่ย ผมยังขาดเกรดอยู่อะ จะมากดสักคลิกหนึ่งก็ยังดี เกรดมันเหลือน้อยเหลือเกิน โห นี่เหลือเดิน quest ใหญ่เลยขี้เกียจเดิน เดี๋ยวค่อยเดินแล้วกัน quest ใหญ่ รอตีบอสตัวสุดท้ายดีกว่า เอ๊ะไรป่านี่มันใช้อะไรตกวะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องไปหาเงินละจากการตกปลา อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค ไป เตรียม ตอนนี้เกรดมีคนเหมาอยู่หลายคนครับ โอ้ครับพี่ แต่พี่ทำเต็มหมดแล้วใช่ไหมครับหมา พี่พีท หมาเวล7แล้วใช่ไหมครับ 200 จัดไป ว่าแต่มันตกที่ไหนนะ มูหนัก โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากด้วยนะครับ มีอะไรถามได้เลยนะครับนะ เรื่องเกี่ยวกับไนท์หอหรือว่าอาชีพอื่นก็ได้นะครับนะ ถ้าพอตอบได้จะช่วยตอบให้นะครับนะ ตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องไปเรียกตัวช่วยมาช่วย <laughs> แต่เพื่อนๆในนี้มีหลายสายอาชีพนะครับนะ สามารถพูดคุยถามในช่องแชทก็ได้นะครับนะ หมาผมเต็มแล้วครับ แต่ตอนนี้กำลังเร่งกันอยู่คือกบครับ อ๋อ เออ ใช่กบพี่พีทเนาะ โอ้ย ถ้ากบพี่มาเต็มนี่ KVM แบบมันแน่นอนเนี่ย กบเวลอะไรแล้วครับพี่ กี่ดาวแล้วครับ กบ เออ ถามเป็นเวลเลยงง เมอร์ฟี่ขั้นอะไรครับ เมอร์ฟี่ของพี่ขั้น2ครับผม เมอร์ฟี่อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เมอร์ฟี่ขั้น2นะ ใส่เป็นสตูปนะครับ แล้วก็ใส่เป็นบีไลท์นะครับนะ นี่ขั้น2ทุกอันนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้เสียบการ์ดอีกอันหนึ่ง เพราะว่าไม่มีการ์ดรองเท้า <laughs> การ์ดเลื่อนรองเท้าไม่มี ไอ้การ์ดกอบลินน่ะไม่ตกให้ผมเลย โคตรปวดหัว คันเขาบอกฮักให้คืนมาสา <laughs> โอ้โห มาเป็นภาษาอีสานเลยฮะ <laughs> กบเวล22 6ดาวครับ โอเคครับ แรงอยู่นะพี่ 6ดาวแล้วอะ <laughs> โคตรเดือดอะ คิดว่าขั้น2กับ3เนี่ยจะต่างกันเยอะไหมครับ ขอแอบดูนิดนึงนะครับ นี่ผมไม่ชัวร์แฮะ ขั้น3คุณแฮปฟันจะทำเมอร์ฟี่ขั้น3เลยครับเนี่ย ขั้น2นี่ผมว่าก็ลำบากแล้วนะ ขั้น3 เออ ถามพี่พีทดีกว่า พี่พีทครับ เมอร์ฟี่พี่ขั้น3ยังครับ <laughs> มีคนถามว่าขั้น3ต่างกันเยอะไหมครับพี่ ถ้าพี่ทำแล้วช่วยตอบหน่อยครับ <laughs> ผมมีกบหลายตัวครับ มีใครจะเอาไหม มีเขา <laughs> อ่อมขากบ โถ เย็นจีนะ อ๋อ กล่องโนวิดมันเหลือ ก็เลยอยากอัพขั้น3ใช่ไหมครับ เอออันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องให้ คนที่เคยอัพมาบอกนะครับนะ ขั้น3นี่ไม่ชัวร์จริงครับนะ ผมไม่เคยอัพเลย ทำไมมีกล่องโนวิดเยอะจังเลยอ่ะนะ ผมทำทุกวันก็โหยังเก็บไม่พอเลยเนี่ย อยากทำหอกแบบว่าขั้นที่3ครับนะ ถ้าทำหอกขั้นที่3มันต้องใช้ตัวของ อะไรนะ ไอรอน3เนี่ย ก้อนเนี้ย ซึ่งยังหลอมไม่ได้ด้วย เพราะว่าหลอมยังไม่ถึง เดี๋ยวต้องหาอะไรมาหลอมเล่นหน่อย อ่ะ เริ่มจากอันนี้เลย หลอมก่อนหนึ่งอัน อันนี้ด้วย หลอม ไหนมีอะไรให้หลอมอีกไหม หมดแล้ว ผมว่าต่างกันไม่เยอะนะครับของผมก็ใช้ขั้น2ครับอ๋อโอเคครับ โอเคคุณแฮฟฟันครับชีตังบอกว่าใช้ขั้น2ก็พอนะครับเนี่ย คิดว่าต่างกันไม่เยอะนะผมก็มองว่าต่างกันไม่เยอะนะครับเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยครับ แลก ของคราฟหมดแล้วอ๋อ ขั้น2ก็ฟาร์มถ่านเอง มันเลยชิลใช่ไหมครับเนี่ยใช้ แต่ดีครับทำถึงขั้น2ได้ใครทำเมอร์ฟี่ขั้น2ได้ผมว่าโอเคนะเพราะว่ามันใส่การ์ดได้เนาะได้เพิ่มเลือดด้วยนะครับนะ แล้วได้เหมือนได้กันตายด้วยใช่ไหม เลือดเด้งมา กี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้แล้ว กันตายได้1ที แลก jetpack ครับ <laughs> สายแฟร์จะพลาดได้ยังไงล่ะฮะ เราต้องแลก jetpack สิใช่ไหม เมอร์ฟี่อะไรกันเนี่ย <laughs> ตอนนี้เหงาจัดเลยครับเนี่ยบอสก็ไม่มีแล้ว นี่ก็ยังไม่ประกาศสักทีนะด็อปเปลนะ ยืนตกปลารอเนี่ย โอ้โหยืนตกตั้งนานเพิ่งตกได้23ครั้ง24ครั้ง ตาย วิมาแล้วด็อกเปลประกาศแล้วครับไป เจอซันโฮกับลูกสาวก็ใจอยู่ดีครับแลกแฟชั่นดีกว่า <laughs> เนี่ยพี่พีททำเพื่อนท้อแล้วพี่พีท <laughs> หมดกำลังใจทำของ แลกแฟชั่นดีกว่า <laughs> ไปครับวิ่งกันฉิวเลยครับ เกิดยังวะยังไม่เกิดโอเค ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เดินไปรอให้ เล่นไนโลมีเมอร์ฟี่ใส่โอซิริสมีพระสองมีเบอร์เซิร์กคุณแค่คิดว่าถ้ารอลุงตู่อีก ออกกับรอไนท์ตายไหนจะมีโอกาสมากกว่ากันครับ <laughs> โอ้ยตลก ไนท์ตายเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงกว่านะครับเนี่ย กว่าที่ลุงตู้ก็จะออกนะครับเนี่ย ปรากฏ stream นี้ปลิวนะ เดี๋ยวกลับไปปุ๊บถ้าโหลดไม่ขึ้นก็คือชัดนะครับนะ ปลิวไปเรียบร้อย ฮัลโหลกลับมาแล้ว เกมปิดก่อน <laughs> อ๋อ เกมปิดก่อนลุงตู้อะครับ อย่างนี้นี่เอง อันนี้เรากำลังรอด็อปเปลอยู่นะครับเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวใกล้ๆนี้จะมีคลิปลงใหม่แล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เอ้า เจ้าอาวาสแนทเดินตามผมทำไม ผมรอตรงนี้ก็ได้ YouTube ส่งเมลมา stream บิน <laughs> ข้อหามีช่องแชทพูดถึงนายก <laughs> เรียบร้อยโอเคฮะไงก็ safe safe นะครับนะ เดี๋ยวดูอ่ะช่วงมหาเทพอ่ะโอ้โหมหาเทพนี่ต้อง safe มากนะครับนะ คำพูดเลยเนี่ยนะ ไม่ได้เลยนะ รอบที่แล้ว EP 8 นี่ปลิวไปแล้วนะครับนะ <laughs> เปิดหาแบบงงว่าทำไม กูก็ลงคลิปนี่หว่าทำไมคลิปมันหายไปไหนวะ <laughs> สรุปคือดูได้คนเดียวนะครับเนี่ย <laughs> เจ้าของดูได้คนเดียวคนอื่นห้ามดู ด็อกเปลด็อกเปลด็อกเปลยังไม่มา รอไปก่อน เดี๋ยวทำอะไรต่อดี ผมรอปลดพีโอนี่อีกอันดีกว่านะ จะได้ดูว่าใส่ Final P Pen 24% เนี่ยมันจะแรงกว่าใส่ไฟหรือเปล่า ตอนนี้มีแค่2อัน ก็เลยเอาแค่นี้พอ ชื่อคิวคุณแคร์ได้เอามาจากไอเทมเอจิสในดอท2ที่ได้จากการฆ่าโลชานใช่ไหมครับอ๋อใช่เลยครับ ถูกต้องครับเอจิส เมื่อก่อนชื่ออาเทนาครับนะแล้วพอดีก็มา merge guild กับอีกกิลหนึ่งก็เลยเปลี่ยนชื่อครับนะ โอ้ท่านี้ผมก็ยังไม่ได้อัพนะเนี่ย ต้องหาหอกเยอะเลย150อัน เพียบ แล้วเดี๋ยวต้องไปอัพพวกที่เป็นในนี่ครับนะถ้า skill ที่ไว้ PVP โอ้120โอ้แต่ละอัน โอ้อันนี้ดูท่าทางจะอัพง่ายกว่า เดี๋ยวมาเพียสก่อนดีกว่าผมว่า น่าจะพอไหว ทำคลิปสอนอัพ skill Rune Knight บวกกับ set skill ฟาร์มหน่อยได้ปะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวทำให้นะครับนะคุณ Little Boy นะครับ set skill ฟาร์มเนี่ยจริงๆจริงๆมันไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะครับนะไม่ต้องจัดอะไรเยอะนะครับ skill ฟาร์มเนี่ยเราใช้แค่แบบพวก Magnum Break นะครับนะใช้ Bowling Bash นะ แล้วก็ใช้ Dragon Beat ก็ได้นะครับนะพวกนี้มัน skill หมู่เนี่ย3ชุดนี่น่าจะตายแล้วนะครับ ถ้าไม่ตายนี่ก็เติมด้วยแบบพวกSpiral Pierce พวก Pierce อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับนะ แต่ผมว่าน่าจะตายนะ เนี่ย3 skill เนี้ยมันตุ้มตึ้มตึ้มเรียบร้อยหายทั้งกอง เลย set skill ฟาร์มมาเลยไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะ นั่นแหละ